You destroy the one you have here. Today.
Live. <laughs> ฝรั่งกินไอศกรีมตอน 5 ทุ่มค่ะ 5 ทุ่มนะนี่พี่น้อง กินไอศกรีมหมดสอง หมด เขาฮ้องหยัง หมดกล่องหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> ไลฟ์สดตอน 5 ทุ่ม 5 ทุ่มอเมริกาเด้อค่ะ
She made me eat it. She did not cook today, so I eat only ice cream today.
วันนี้กินก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บแซ่บ แซ่บหลายค่ะ ก๋วยจั๊บหมูตุ๋นเนาะ ก๋วยจั๊บหมูตุ๋น แล้วก็สลัด สลัดผัก แล้วก็สเต็กค่ะ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
Only ice cream for dinner.
<laughs>
Only ice cream.
ขี้ตั๋ว โอ้ย ขี้ตั๋วชาวบ้านชาวเมือง
I hate it. I hate it.
<laughs> He lie. <laughs> ขี้ตั๋ว มิ้นก็เพิ่งกินไอศกรีมหมดค่ะ อันนี้คือเศษที่ตกๆ ไว้ก็เก็บ
Matilda, your school friend is right. We should go home now.
ลองไลฟ์ดู จะมีคนดูไหม 1 นาที 36
Nothing to eat, only ice cream.
So sad.
That's why I'm so skinny.
So sad. Thai wife.
Thai wife, not good.
No good Thai wife. Thai wife very, very, very bad.
Only Rice and ice cream.
ขี้ตั๋ว
And papaya salad.
ขี้ตั๋วหลายฝรั่ง
Papaya salad only. Ice cream, rice.
ขี้ตั๋ว
That's it.
<laughs> Thai wife very bad.
Smoking, drinking, stealing the family car. Such a teenage cliche. This is that looking for you.
สวัสดีค่ะ Hello.
Hello.
Hello, eat ice cream ค่ะ Nine people eat ice cream ค่ะ
I wish.
Nine people eat ice cream ค่ะ อลิสา อลิสา say hi. คุณปราณี เพ่งประเสริฐ say hi สวัสดีนะคะ Hello, hello, everybody. Now is 22 50
Time to go to bed.
ตอนนี้เกือบ5 ทุ่มแล้วค่ะ อีกประมาณ 10 นาที 10 กว่านาทีก็จะ6 ทุ่ม เอ้ย ก็จะ5 ทุ่มนะคะทุกคนดูฝรั่งกินไอศครีมตอนกลางดึก ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ให้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมิลลาช มิลลาด มิลลาด Say hi มิลลาด Thank you come for watching us. ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกทุกคนค่ะที่เข้ามาชมตอนดึกของอเมริกาที่โอไฮโอนะคะ กินไอศครีมกับฝรั่งค่ะทุกคนโอ้ยไอศครีม
Nothing to eat.
กินไอศครีมแซ่บแซ่บไอศครีมตอนจะเข้านอนเนี่ยจ้ะมื้อนี้ กินข้าวแล้วก็บ่แล้วได้ถามหาไอศครีมค่ะพู้นน่ะ สวัสดีค่ะคุณเจ คุณเจ คุณเจ say hi เจ Thank you เจ คุณฟิกซาฟิกซา The Fix is in <laughs> สวัสดีนะคะ The Fix is in ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ให้ มาแป๊บๆค่ะ มาแล้วก็จะพากันไปอาบน้ำเข้านอนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือตอนนี้จะ5 ทุ่มแล้วเนาะ4 ทุ่ม 50แล้วค่ะตอนนี้ กินแล้วก็ล้างเองเด้อ <laughs> โอ้ยกินแล้วก็เช็ดโต๊ะด้วยนะคะ ฝรั่ง Good boy.
Hi.
<laughs> Good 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 husband. ไปทุกคนเข้านอนกันนะคะ
Good boy.
มาแป๊บๆค่ะ แล้วก็จะเข้าไปอาบน้ำเข้านอนค่ะตอนนี้ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ให้ เนี่ยฝรั่ง ไม่สะอาดหรอกค่ะทุกคน ให้ฝรั่งเช็ดน่ะก็เช็ดพอ พอได้เช็ดคือได้เช็ดสักแต่ว่าเช็ดนั่นแหละค่ะ เพิ่นบ่อันนั้นคือเราดอก เพิ่นเป็นผู้ชายฝรั่งเพิ่นจะแบบ สไตล์เพิ่นก็คือสบายๆนะคะ เพิ่นบ่ค่อยจ่มดอกค่ะ เรื่องความสะอาดเรื่องอิหยังภายในบ้านเพิ่นบ่ค่อยจ่ม มีแต่มิ้นนี่ล่ะจ่มให้เพิ่น <laughs> มิ้นก็เพิ่งกินไอศกรีมแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ 4 ท่านตอนนี้ค่ะ 7 ไลค์แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณอลิสา สวัสดีค่ะ คุณอลิสา ฮัลโหล <laughs> เราก็ time go to bed แล้วนะคะ ตอนนี้ time go to bed แล้ว
Only papaya salad and ice cream for dinner.
อืม ขี้ตั๋ว
Good Thai woman. Good Thai woman.
ทุกวันเนี่ย อาหารบนโต๊ะเนี่ยก็คือต้องมี 4 อย่างขึ้นเนี่ย มีสลัด มีสเต็กเนี่ย เพิ่นเฮ็ดของตกไว้ที่พื้น มีสลัด มีสเต็ก อาหารไทยก็ต้องมีสองอย่างต่อวันค่ะทุกคน บางมื้อบ่ตำบักหุ่ง บางมื้อตำบักหุ่ง มิ้นก็เฮ็ดผัดผัก ถ้ามื้อใด โอ้ย รูเบนน่ะเฮ็ดเหี่ยใส่เฮือนน่ะ รูเบนน่ะเฮ็ดตกใส่พื้นน่ะ เต็มอยู่ เดี๋ยวมดก็มาดูค่ะ วันไหนไม่ทำผัดผักก็ทำ โอ้ Look at you. Look, look. What is
Not me.
ทุกคน ไอศกรีมหกเต็มไปหมดเลยนะ โอ้ย มินก็คือสิได้ตามเก็บนำเนี่ยค่ะเนี่ย ไอศกรีมนะคะนั่นน่ะ เนี่ย ไอศกรีม ไอศกรีมหกไปทั่ว ดูนะ โอ้ย สามีผู้ใดนี่ ดู ดูค่ะทุกคน โอ้ย เดี๋ยวขอมินเก็บไอศกรีมก่อนนะ ฝรั่ง ไลฟ์สดก็คือสดอีหลีเด้อค่ะทุกคน รูเบนน่ะเป็นคนแบบนี้นะคะ รูเบนน่ะจะเป็นคนไม่เรียบร้อยเรื่องภายในบ้านนะคะ มิ้นน่ะเมื่อยเมื่อยเด้อ เมื่อยแฮงหลายเด้อ เมื่อย เมื่อยเก็บบ้านนำฝรั่ง ห้องน้ำน่ะ ห้องน้ำมีสี่ห้อง นางใช้ทุกห้องเลยค่ะ ห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำในบ้านมีสี่ห้องเด้อทุกคน รูเบนน่ะใช้ทั้งสี่ห้อง ทำเปื้อนทุกวันค่ะ มิน ทุกมื้อนี้มินบ่ตามไปทำความสะอาดละ มินบอกว่าเฮ็ดเปื้อนเองก็ต้องไปล้างเองเด้อห้องน้ำนะ มินบ่ล้างให้แล้วเด้อ <laughs> มินบอกแบบนี้เลยเด้อ นี่ไง โคน ไอศกรีมโคนค่ะ โคนที่ไปซื้อมา ปกติเนี่ย ถ้ากินข้าวแลงแล้วเนาะ แต่ว่ากินข้าวแลงดึกกันนะคะ กินข้าวแลง 5 ทุ่ม 6 ทุ่มตลอด ถ้าวันไหนกินข้าวเย็นไม่ดึกก็จะพากันขับรถไปกินไอศกรีมที่ร้าน แต่วันนี้กินข้าวดึกไงคะทุกคน ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เจ็ดไลค์ ผู้ใดน้อ
อาตมารู้สึกเสียดาย
ขอโทษค่ะ ขอโทษ ผู้ใดน้อเบิ่งอยู่นี่ หนึ่งท่านตอนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ มิ้นมีอีกช่องนึงนะ มิ้นมีอีกช่องนึงค่ะ ชื่อช่องป้ามนนะคะ ป้ามน in US มิ้นเปิดเพิ่มสองช่องนะคะทุกคน มีช่องนี้ ช่องนี้ท่านผู้ชมครบ 50 คนแล้วมิ้นก็เลยไลฟ์ผ่านโทรศัพท์ได้ แต่ว่าอีกช่องหนึ่งท่านผู้ชมเพิ่งแปด ช่องใหม่ของมิ้นเนี่ยเนาะ ชื่อป้ามนเนี่ยนะคะ ป้ามน in US ท่านผู้ชมกดติดตามมิ้นเพิ่งแปดคนเนาะ ช่องนั้นมันก็เลย ช่องป้ามนเนี่ยก็เลยไลฟ์ผ่านโทรศัพท์บ่ได้ค่ะ มิ้นก็เลยไลฟ์ผ่านเว็บแคมเมิดมื้อค่ะ มื้อนี้มิ้นไลฟ์สดผ่านเว็บแคม ชื่อช่องป้ามนนะคะทุกคน ป้ามน in US แต่ช่องนี้ท่านผู้ชมครบ 50 แล้วก็ไลฟ์ผ่านช็อตแบบนี้ได้นะคะ ทุกคน ตอนนี้มัน 5 ทุ่มแล้วเด้ มิ้นจะไปนอนแล้วเด้เนี่ย จะไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยนอนเนาะค่ะเนาะ ยังบ่อาบฮอดน้ำเด้นี่ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์ให้ ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะคะทุกคน ชื่อช่องป้ามน in US นะคะ ป้ามนภาษาไทยแล้วก็ in US ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ช่องนี้ก็ช่องใหม่ด้วยค่ะ ป้ามน เรียกตัวเองตามหลานเรียกนะคะ ป้ามน จริงๆ ต้องเรียกยายแล้วล่ะ อายุขนาดนี้นะ <laughs> ยายมน จริงๆ นะ ต้องเรียกยายแล้วล่ะค่ะทุกคน เฒ่าแล้ว ผมหงอกหมดเลยเด้ วันนี้แปลกๆ นะ ใส่ตุ้มหู ปกติบ่ใส่นะคะ วันนี้ไลฟ์ผ่านเว็บแคมไงคะ ทั้งวันเลย เกือบทั้งวันแหละ ไม่ใช่ทั้งวันหรอก เกือบทั้งวัน อีกช่องหนึ่งอะนะคะ ไม่ใช่ช่องนี้ ช่องป้ามน in US นะคะ พากันไลฟ์สดอยู่สองคนผัวเมีย สามสี่รอบค่ะ ขึ้นไลฟ์สดวันนี้ผ่านเว็บแคม แต่มันก็บ่มีคนเบิ่งหลาย บ่มีคนเบิ่งหรอกค่ะทุกคน เพราะว่าช่องที่เปิดใหม่นะ เป็นช่องที่เปิดในประเทศอเมริกาเนาะ ก็เลยบ่ค่อยมีคนเบิ่งค่ะ เปิดไลฟ์กลางวัน ไป ทุกคนไปนอนนะคะ ตอนนี้ มาแป๊บๆ 11 นาที ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม มิ้น ตอนแรกอะ มิ้นเปิดไลฟ์สดขึ้นมา มิ้นกะว่ามิ้นจะไลฟ์สดแบบแป๊บๆ เฮ็ดเป็นแบบเหมือนช็อตไลฟ์ ช็อตไงคะทุกคน เหมือนคลิปสั้น ให้เบิ่งฝรั่งกินไอศกรีมอะเนาะ แต่พอขึ้นไลฟ์เสร็จปุ๊บ เออ มีท่านผู้ชมอยู่ ก็เลยอยู่ต่อเด้ จริงๆ ว่าจะไลฟ์แค่แป๊บๆ เนาะ แป๊บๆ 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 จะไปนอนแล้ว นอนตี 1 ตี 2 ทุกวันกว่าจะอาบน้ำเสร็จนะคะเนี่ย ดูลูกมิ้นนอน คนนอนก็นอน นอนสบาย อุ๊ย ใครนี่ อุ๊ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยสิคะ สวัสดีค่ะ มานี่นอน มานี่นอนแล้วนะคะท่านผู้ชม พรุ่งนี้เจอกันนะคะ โอ้ย คนสวยของมามิ ไม่ราตรีสวัสดิ์เลยเหรอ ฮะ มานี่ ราตรีสวัสดิ์หน่อยไหมคะ โอ้ย นอนหลับค่ะท่านผู้ชม หลับสบายใจเชียว เฮ้ย ไฟกะบ่ปิด ฝรั่งก็ได้ ให้จ่มหน่อยเถอะ ทุกคน จะพาทุกคนเข้านอนนะคะทีนี้ ดูความเรียบร้อยของครัว เดี๋ยวมินต้องไปอาบน้ำนอนก่อนเนี่ยค่ะ โอ้ย บ่ไหวค่ะ ช่วงนี้นอนดึกตาโบ พาท่านผู้ชมเข้านอนก่อน นอนดึก แก่ หน้าแก่ หน้าเฒ่า ตาโบ รูเบนยิ่งนอนดึกค่ะ แล้วแกก็ไปดูโทรศัพท์ ดูอะไรนะ เขาเรียก ดูคลิปสั้นค่ะ ในโทรศัพท์ ดูช็อต ก๊อกก๊อก Knock the door, darling.
Yes.
You naked.
No.
<laughs> เผื่อรูเบนโป๊อยู่ ไม่โป๊หรอกค่ะ แกไม่เคยนอนโป๊ เดี๋ยวปิดไฟข้างนอก โอ้ย อิ่มแฮงค่ะ มื้อนี้อิ่มไอศกรีม อันนี้คือไลฟ์สดนะคะ สดจริงๆ นะคะทุกท่าน ขอบคุณมากค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม น่ากินจริง อาลิซ่านี่ไผน้อ <laughs> แล้วดูรูเบนทำอะไร ช้อปปิ้งค่ะ ฝรั่งช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งก่อนนอนเนี่ยค่ะเด้อ ไม่ช็อปอะไรค่ะ ช็อปแต่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ อุปกรณ์เครื่องใช้ของเพิ่นนั่นแหละ ได้มอไซค์ใหม่ก็เฮ้อเฮ้อ ซื้อเสื้ออันนั้นน่ะ เสื้อหนังฮาร์เลย์เนาะ ให้มิน ซื้อมา 2 อาทิตย์แล้วค่ะ ซื้อให้ ตัวละ 600 <laughs> ซื้อมามินก็บ่ได้ใส่ เพราะว่ามันหนัก หนัก หนัก หนักแฮง ทุกคนมิ้นอยู่ในห้องน้ำ ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดหัวใจให้ ผู้ใดน้อหลานเราแน่เลยนี่ <laughs> หลานเฮาแน่เลยนี่ที่อยู่นำเฮานี่กดหัวใจตึ้งนึงตึ้งนึงอยู่นี่ขอบคุณมากๆค่ะ อยู่ในห้องน้ำ จะอาบน้ำด้วย <laughs> พาท่านผู้ชมอาบน้ำด้วย ทุกคน เราเลียวมากเลยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน สองท่านขอบคุณมากค่ะ ไลฟ์ช่องนี้กับช่องป้ามนจะคนละสไตล์นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นแบบ อุ้ยมีคนตามมาค่ะ มีคนตามมา เมอรี่ เข้ากล้องไหม เข้ากล้องไหม เมอรี่ เอ้าเอ้าเอ้าเมอรี่ตามมา Say hi say hi ยังไม่นอนเหรอคะอาลิสา คุณอาลิสาทำอะไรอยู่คะ ทำงานหรือเปล่าคะ ที่เมืองไทยไหมคะ หรือว่าอยู่ต่างประเทศ มิ้นแปรงฟันก่อนนะคะแป๊บนึง แปรงฟันก่อนนะคะ ทุกคนแปรงฟัน อืมอยู่เมืองไทยค่ะทำไมเราไม่หืมอืมทุกคนขอโทษนะคะ ไลฟ์สดไง <laughs> สดอีหลีเด้อ ไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สด ไลฟ์สดในห้องน้ำ <laughs> พาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ในห้องน้ำ ทีนี้ก็จะอาบน้ำนะคะ ทีนี้ อุ้ย จะอาบน้ำนะคะ <laughs> นี่ห้องน้ำนะคะทุกคน <laughs> ถึง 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 ห้องน้ำ แป๊บหนึ่งนะคะ ไลฟ์สด สด สดมากเลย หาชุดนอน เรารู้สึกว่า ชุดนอน ชุดนอนอยู่ไหน โอเค แล้วก็ชุดนอน รูเบนอยู่ข้างล่าง เฮ้ย ใครอยู่นั่นน่ะ ใครทำอะไรอยู่นั่นน่ะ ยังไม่นอนเหรอคะ เบอร์รี่ เบอร์รี่มาทำอะไรนี่เหรอคะ เบอร์รี่อยากเข้ากล้องกับท่านผู้ชมไหมคะ อุ๊ย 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 ดู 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 สวัสดีท่านผู้ชมก่อน ดู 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 สวัสดีค่ะ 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 หนูชื่อเมอรี่ หนูผอมมาก เพราะหนูไม่กินข้าว หนูชอบเล่นมากกว่ากินข้าว โอเค go. บ่ได้เด้อมินนะ ต้องหยอก ต้องหยอกให้ได้ สวัสดี Good night Good night ก่อน Good night.
สวัสดี Good night.
Good night ค่ะ
Good night ค่ะ
<laughs> บายบายนะคะทุกคน เดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็จะเข้านอน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ เสียดายเนาะเวลาที่เมืองไทยกับอันอเมริกาเนี่ยมันแบบกลางวันกลางคืนเนาะ ถ้ามินอยู่ประเทศอื่นอย่างประเทศอังกฤษอย่างโซนยุโรปนี่มินก็จะไลฟ์ตลอดแหล้วค่ะเพราะว่ามินบ่มีเวียกมีงานเนาะ แต่ละมื้อแต่ละ day มินก็ ตึ้นๆๆๆอยู่แถวนี้แหละค่ะ <sighs> ดูนอนดึกหน้าก็แก่ตีนกาก็ขึ้นเด้อ ผมก็งอก โอ้ย ประเดียประดัง ไม่ใช่มินอยากนอนดึกนะแต่รูเบนน่ะ เขาเป็นคนนอนน้อย นอนวันละประมาณ รูเบนนอนวันละไม่ถึง5 ชั่วโมงค่ะ ตื่น6 โมงเช้า ถ้าวันไหนเหนื่อยๆหน่อยเขาจะตื่น8 โมงเช้า ไปนะคะ ลาท่านผู้ชมนะคะ ทีนี้ใครอยู่หน้าจอ ถ้าหนูไม่ได้ดูหนูจะ หน้าเป็นแบบนี้ <laughs> ดูอะไรคะ ดูอะไรคะ คุณอลิสา <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู <laughs> ที่เข้ามาดูป้ามน อย่าลืมไปดูช่องป้ามนนะ ช่องนั้นก็ live ผ่านเว็บแคมนะคะ ป้ามน in US เปิดสองช่องพร้อมกันเลยค่ะ ช่องนี้ก็เปิดใหม่ อีกช่องหนึ่งก็เปิดใหม่เหมือนกัน แต่ช่องป้ามน in US เพิ่งเปิดเมื่อวาน เพิ่งเปิดเมื่อวานเนี่ยค่ะ แต่ว่าลงคลิป แล้วก็ไลฟ์สดไว้เยอะอยู่ ไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่งให้แน่ หาเงินเลี้ยงแมว <laughs> บ่มีลูกก็หาเงินเลี้ยงแมวค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่กดหัวใจกดไลค์กด <laughs> อะไรให้หลายอย่างเลย ตึ้งตึ้งตึ้ง คืนพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ เพราะว่า กลางวันจะไลฟ์เว็บแคมทางช่องป้ามน in US นะคะ แล้วก็ช่วงก่อนตอนแลงๆแบบนี้ก็จะมาไลฟ์ช่องนี้ล่ะค่ะ แยกกันสองช่อง ฝากกดติดตามนี่เด้อจ้าฝากกดติดตามแน่ ก็ดูก่อนว่าช่องไหน ถ้าช่องใดช่องหนึ่งไปโลดนะ ไปโลด <laughs> ไปโลดนี้หมายถึงว่าเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีท่านผู้ชมเยอะก็จะมาไลฟ์ช่องนั้นบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าช่องไหนไม่มีท่านผู้ชมก็จะ ห่างๆหน่อย แต่ก็จะตั้งใจทำทั้งสองช่องนั่นแหละค่ะ ตอนแรกว่าจะทิ้งช่องนี้แล้ว แต่ว่าดูไปดูมาแล้ว เอ๊ะ Subscribe ก็ขึ้นดีนะ ขึ้นดีอยู่ค่ะ ตั้งแต่เริ่มทำมา1 อาทิตย์ ก็เลยยังไม่ทิ้ง ส่วนช่องเก่านั้นก็ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรค่ะทุกคนมันเหมือนมันโดนปิดกั้นนะคะช่องเก่ามันยอดวิวไม่ขึ้น หรือว่าเราทำคลิปไม่ดี แต่ว่าในหลังบ้านเนี่ยมันเป็นยังไงไม่รู้ค่ะ มันมีอะไรผิดปกติไม่รู้ที่ช่องเก่าก็เลย เสียดายท่านผู้ชมอยู่นะ ยอดติดตามก็6,000กว่า แต่ก็นั่นแหละเนาะ การเริ่มใหม่มันคือการเริ่มใหม่ <laughs> การเริ่มใหม่มันก็คือการเริ่มใหม่ มันท้าทายดีค่ะ เริ่มใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร ไผสิว่าจั่งใดก็บ่เป็นหยัง เริ่มใหม่ ชอบการผจญภัย <laughs> โอ้ย คันเนื้อคันตัวทุกคน ขออนุญาตไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะ ตอนนี้ 5 ทุ่ม 11 นาทีแล้ว ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม เม้าท์มอยก่อนนอนค่ะ พอให้หอมปากหอมคอแล้วก็หลับฝันดีเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยู่ทางเมืองไทยก็ขอให้มีความสุขนะคะเนาะ มีรอยยิ้มทุกวัน ห่างไกลจากโควิดเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากที่ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้เรานะคะ สองคนผัวเมีย สามีภรรยาอยู่กันสองคนนี่แหละค่ะ กับน้องแมวสองคน มีลูกสองคน น้องแมว วันนี้ลาไปก่อน วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะคะ บ๊ายบายทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมนะคะทุกคน ไปกดไลค์ ไปกดติดตามช่องป้ามน in US ให้มินด้วยนะคะ ชื่อเดียวกัน ป้ามน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ